จาก Kacha Kacha เอเชียทีคขอนแก่นและเชียงใหม่ กลับมาอีกครั้งครับกับ Kacha Kacha Pattaya กลาง โอสวัสดีวันนี้ครับเรามาเปิด Kacha Kacha เทปันยากิ and ฮอร์โมนครับสาขาพัทยากลาง สาขานี้เป็นสาขาที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากครับ ออกแบบโดยคุณ Hoshino Dosign จากนาโกย่าครับ ประสบการณ์ใหม่จริง ๆ ครับ มาพร้อมกับจิตวิญญาณญี่ปุ่นแท้ ๆ นะครับ เป็นสาขาที่เติมเต็มความสนุกสนานแบบจัดเต็มนะฮะ แล้วก็เมนูที่หลากหลายบรรยากาศสไตล์อิซากายะเต็มรูปแบบรูปรสกลิ่นเสียง และก็สัมผัสแบบประสบการณ์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ เรายกความสุขมาไว้ที่นี่นะครับ อยากจะสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ฮะเราเปิดถึงเที่ยงคืนครับ ความสนุกสนานนี่ครับไม่มีการจบนะฮะจนถึงเที่ยงคืนนะครับ หากนักลงทุนท่านใดครับสนใจประสบการณ์ญี่ปุ่นแท้ๆแบบนี้ฮะและความสนุกสนานแบบนี้นะครับ เราจะยกจิตวิญญาณไปไว้ทุกที่ครับ ติดต่อผ่านเราทุกช่องทางนะครับ ที่เว็บไซต์ megumigroup.com แล้วก็ที่เบอร์โทรศัพท์ครับ 084686554 ตัวครับ เราจะยกจิตวิญญาณความสนุกสนานแบบเทปันยากิ แล้วก็ฮอร์โมนแบบนี้ครับ ไปทุกที่ชุมชนที่มีความสนุกครับ แล้วเจอกับเราสาขาใหม่ครับ สาขาต่อไปสาขาภูเก็ตครับ